ความพิเศษของชุดดริปกาแฟรุ่นนี้ อยู่ตรงที่รูปทรงสวยน่าใช้สีสันสวยสด และออกแบบมาให้พกพาได้สะดวกทั้งยังมีจำนวนอุปกรณ์ไม่มากเกินไป และมีน้ำหนักเบาทว่าไม่เหมาะสำหรับมือใหม่หัดดริปกาแฟมากนัก เพราะดริปเปอร์ทำมาจากพลาสติกทรงกรวย ซึ่งไม่สามารถกักเก็บความร้อนได้นาน ทำให้ต้องเทน้ำด้วยความเชี่ยวชาญ ทั้งยังต้องแม่นยำเรื่องอุณหภูมิน้ำด้วย ไม่เช่นนั้นคงได้กาแฟที่มีรสชาติไม่ถูกปากนัก ดังนั้นชุดดริปกาแฟนี้จึงเหมาะกับคนที่หลงใหลกาแฟดริป จนเกิดความเข้าใจการดริปกาแฟเป็นอย่างดีแล้วมากกว่าค่ะ มาต่อกันที่ชุดดริปกาแฟสำหรับพกพา ที่มีจุดเด่นอยู่ที่น้ำหนักเบา รูปทรงสลิมสวยงามมาพร้อมเครื่องบดมือหมุนรุ่นใหม่ ตัวเฟืองบดทำมาจากสแตนเลสสตีลมีความคมสามารถย่นระยะเวลาในการบดให้สั้นลงได้และยังมีแกนลูกปืนที่ช่วยให้การบดเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่ขยับไปมาสามารถใช้ชงได้ทั้งแบบ pour over และเอสเปรสโซ่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักดริปกาแฟมือใหม่ที่รักการผจญภัยเดินป่าตั้งแคมป์ เพราะสามารถพกพาไปด้วยได้ แต่ต้องระวังให้ดีเพราะดริปเปอร์และโถทำมาจากแก้ว หากเกิดการกระแทกรุนแรงระหว่างเคลื่อนย้ายก็อาจแตกได้ค่ะ คอกาแฟคนไหนที่กำลังมองหาชุดดริปกาแฟที่มีอุปกรณ์พร้อมใช้งานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดกาแฟเหยือกแก้วเครื่องชั่งหรือจะเป็นกระดาษกรอง และดริปเปอร์ทรงกรวยชุดดริปกาแฟจาก Timemore รุ่น ซี สาม เซตนี้คือคำตอบค่ะ โดยตัวเครื่องบดกาแฟมือหมุนนั้นมีประสิทธิภาพในการบดเมล็ดกาแฟได้ดีขึ้น ใช้แรงน้อยด้วยการทำงานของเฟืองด้านบนและด้านล่างพร้อมกัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานทั้งแบบ Pour Over และเอสเปรสโซ่โดยสามารถชงกาแฟได้สูงสุด สี่ ถ้วยด้วยกันจากรีวิวผู้ใช้จริงต่างเห็นตรงกันว่ามีคุณภาพดี แม้มือใหม่ก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะ ปัญหาหนึ่งของดริปเปอร์แบบแก้วที่หลายคนพบ คือการลื่นไถลไม่ลงล็อก แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากลองใช้งานชุดดริปกาแฟรุ่นนี้ของ Bestcoff ที่มีฐานรองดริปเปอร์ทำมาจากไม้ สามารถยึดเกาะกับเหยือกแก้วได้อย่างดี ทำให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งนอกจากจะสวยเท่แบบเรโทรแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดยังทำมาจากวัสดุอย่างดีไม่ว่าจะเป็นดริปเปอร์ที่ทำมาจาก Heat Resistant Glass หรือจะเป็นกาดดริปกาแฟที่เคลือบเทฟลอนสีดำสวยงาม ด้ามจับที่ทำจากไม้ทำให้ถือง่ายไม่อันตราย รวมถึงเหยือกแก้วที่มาพร้อมด้ามจับและฝาปิดที่ทำจากไม้ชั้นดีอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบความสะดวกรวดเร็ว ชุดดริปกาแฟจาก Hario รุ่นนี้ตอบโจทย์ความต้องการคุณอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากมาพร้อมสวิตช์เปิดปิดที่จะช่วยให้คุณกำหนดปริมาณกาแฟที่ต้องการได้ทันที ในส่วนของตัว dripper และเหยือกนั้นยังผลิตจากแก้วคุณภาพสูงที่มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทานโดยทนความร้อนได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ในส่วนฐานผลิตจากซิลิโคนจับแล้วไม่ร้อนมือ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์สวยงามอีกด้วยและที่สำคัญรุ่นนี้สามารถใช้งานกับไมโครเวฟได้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด